อันนี้เป็นบีทรูทแบบว่า
อือฮึ
เข้มข้นแบบนี้เลยเอาแล้วมีน้ำอะไรอีกบ้างคะพี่จูนแล้วอันนี้คือ
คิดว่ามันคน
อันนี้ก็บีทรูทเหรอคะ
คิดว่าอันเดียวกันค่ะหรือว่ามันคนละขวด
คนละขวด นี่น่ารักมาก แล้วนี้พี่จูนกำลังรับประทาน
วุ้นอัญชัน
คือ วุ้นอัญชันโอ้น่ากินจัง โอ้นี่ทำเก่งๆนี่เทอย่างนี้เลยเหรอคะ
อันนี้สีจากธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่บีบบีบบีบเลย
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะอยากเล่นด้วยจังเลย
อืม มาสิมาบีบดิ
มาค่ะ
<laughs> อยากเล่นด้วยจังเลย
มาชีมาบีบสิ
เออ
<laughs> โอ้ยอยากทำมาก
ขนมอร่อย
อืม
อยากทำ
วุ้นค่ะ
วุ้นค่ะวุ้น
<laughs> อยากทำมาก เอ้ยน่ารักจนโอ้
ก็
ยบีบ
จากธรรมชาติเลยนะบีบเลยค่ะ
บีบเลยเหรอคะ
หนูบีบบีบอย่างนี้ไง
มันจะเละไหม
กดลงกดค่ะ
บีบ นี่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 
กดตรงนี้เหรอคะ
นี่
กดตรงกลางก็ได้ค่ะ
มันจะเละไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าบีบจังไดมัน
มีฝีมือ
ต้องกดตรงกลาง
ก็ติด
กดกลางเขาบอกว่าต้องกดตรงกลาง
อืม
อันนี้ถือมาตรงนี้
มันจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือน
หิวเหรอ
เราเอา
โฟม
ผสมกันอ่ะ
ขออนุญาตจิ้มตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้กินเลยมีเยอะ
อืม
เพราะว่าคนเขากลับบ้าน
สามีไหมสามี
คนทำ
ไปแล้ว
อืม ติด
ตรงกลาง
พิมพ์บางอันก็ติด
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋ออันนี้มันต้อง
หวานเบาๆอร่อยอร่อย
บีบ
กบอีกไหมกบ
อันนี้ใช้สีจากธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้มีสีผสมอาหารนะ
อีกไหม
นี่ธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น
สวยมาก
เลือดมังกร
พิมพ์เนี้ยแกะยาก เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องแกะ
นี่
พิมพ์เนี้ยแกะยาก
นะคะ
เลือดมังกรหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
ไม้เธอไปไหนทิ้งแล้วเหรอ
แก้วมังกรเหรอคะ
ต้นเลือดมังกรนะคะเป็นสมุนไพรค่ะอันนี้
อ๋อเอ้าเหรอคะ ชาเลือดมังกรที่เขาไปทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอามาทำน้ำเลือดมังกร
ต้นเลือดมังกรเลย
เอาบีบบ่เต็มจักอย่าง
ข้าจะไปกินของเขาเนี่ยอร่อยมาก พี่เป็ดบีบอันนี้ให้ลองมั่ง
อร่อยจริงนะคะไม่ใช่หิว
กินเผื่อตอนเย็น
หวานหวาน
กุหลาบกุหลาบทำง่าย
เย็นเย็น
อันนี้คือแบบ
พีเอฟพีเอฟ
นี่มันข้างนี้ถูกแล้ว
น้ำอยู่ในนี้
ไม่ใช่มันต้องพิมพ์
ไอ้ฝั่งนี้เหรอ
น้ำอยู่ในนี้ลูก
ค่ะ อืม
นี่นะ พี่เป็ดก็จะไม่เต็มกระบอกสักทีนะ
เออ
เอาหัวกินของกัน อันนี้เลือดมังกรนะคะอยากชิม
มันก็จะมีกลิ่นนิดๆนะคะกลิ่นเฉพาะตัวเขา ที่เอามาทำข้าวจี่ที่ไก่ก็บอกไป
ไหนไม่เป็นเจ้นะไม่เป็น
ของเขาสีด้วย
ไม่อันเนี้ยแกะยาก
เจ้ไม่เป็นหรือเปล่านี่ดูฝีมือนี่
อุ้ย
นี่พี่จูนเขาบีบ
บ่ค่อยคุยเลยนะ
อ๋อของเจ๊ติดอ่ะ
เออติด
ไม่ออกที
อืม
เนี่ยพี่จูนเขาทำเป็น
เอากันว่าเก่งเหงา
นั่น
เออนั่นนี่ ไม่ใช่ขี้ๆเหรอ
อันนี้ก็ฉันก็ชิม
เออ
จุ่มเปิดให้เราหน่อย เราจะชิม
เจ้กินหน่อยดิ
เอาไปหยิบ
เปิดหมุนออกก็ออกแล้ว
เอามัน ยากเข้าห้องน้ำ มาทางนี้เธอ ไอพี่กบบอก
ห้องน้ำอยู่นู่น
พี่คุบหน่อยห้องน้ำพี่คุบจะเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่นู่น
พอจะไปในบ้านก็ได้ พี่กบพาไปในบ้าน
ในบ้านมันต่างจากธรรมชาติตรงไหน
อย่างมันอย่าง
ฮะ
ในบ้านต่างจากธรรมชาติตรงไหน เพราะว่าพี่เข้าในธรรมชาติสองสามรอบแล้ว
นี่อร่อยนะคะอร่อย ชิมหรือยังชิมยัง
ออกเลยธรรมชาติแค่ว่าพอเรายก
ไม่ได้ชิม
ยืนขึ้นมันก็จะหัวชน
กินหมดแล้ว
รสชาติเป็นไงพี่ต้อมว่าอร่อยเนาะ
ก็ดีมันไม่หวานไง
มันเป็นเหมือนแบบ ไม่หวานแล้วมันอันนั้นดี
มันไม่หวานไงดี
อยากได้หลอดดูดมากกว่า
เสียดายที่เหลือ
อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่หวานแล้วก็กินแล้วรู้สึกสุขภาพดี
นะอยู่ในถัง
เป็นแบบสุขภาพดีเนาะกินแล้วรู้สึกสุขภาพดีมากเลยค่ะ
นั่งอยู่บางคน ประมาณ 4-5 คนนะอยู่ตรงโน้นนะ
อืม
เหมือนฉันนะคน
แม่พี่
พี่
สุขภาพดีกันไหม
แล้วก็ใครเนี่ยแหละใส่
วันนี้อาหารเพื่อสุขภาพ
สีฟ้า
อร่อยอ่ะ มันไม่หวานชอบ ตรงนี้เขาก็สนุกกันนะคะเขาทำอันนี้ พี่เป็ดได้มาเป็นแม่บ้านแล้วตอนนี้
สาวเสิร์ฟ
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 ควัน มันเป็นกลิ่นควันของไม้ฟืน
พิซซ่าเตาฟืน